อ่ะสวัสดีครับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้พามาชมงานประกอบแบต เอาไว้ใช้เองนะครับ ตั้งใจจะเอาไว้ใช้กับพัดลม OSUKA นะตัวใหม่ที่รองรับแบตสอง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะตัวนี้ ตัวนี้เลยเดิมทีก็มีแบตแปดแอมป์และสิบแอมป์ของ OSUKA อยู่แล้ว อันนี้ครับ ก็ใส่ได้แล้วก็ใช้งานได้ แต่มันก็ยังไม่ challenge ผมพอ สายอัปเกรดมันต้องสุดนะครับ ก็เลยตั้งโจทย์ในหัวไว้ ว่าอยากได้ความจุเยอะๆ แต่ว่าต้องไม่เกินสิบเซลล์ เพราะว่าถ้าเกินสิบเซลล์จะใช้กับพัดลม OSUKA ตัวนั้นนะครับ ที่จริงมันก็ใช้ได้นะ แต่มันจะลอยพื้นเนาะ เพราะว่าแบต ลูกมันใหญ่ขึ้นเวลาวางพัดลมมันจะเอียง ประมาณนั้นนะครับ ส่วนแบตลูกนี้ที่จะทำนะครับ จะใช้สเปคต่อเซลล์จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด แอมป์ ส่วนแบรนด์อะไรผมขอคิดค่าไปก่อนนะ นี่มันอยู่ตรงนี้แหละ แต่ค่าไปแล้ว แต่คนเล่นแบตจริงจังก็จะรู้ครับผม แบตลูกนี้ค่าซีเลตจะอยู่ที่ ห้า ซี นะ เซลล์ตัวนี้จะเน้นอึดนะครับ ไม่ได้แรงมาก เพราะตั้งใจจะใช้กับพวกพัดลม พวกไฟ พวก power bank power box ชาร์จโทรศัพท์ อะไรทำนองนี้ครับ ไม่ต้องการความแรงมาก แต่ต้องการความทนทานนะครับ เพราะเซลล์ตัวนี้ขึ้นชื่อราคาค่อนข้างแรง มากครับ สเปคที่ผมกำลังทำเนี่ย ตอนนี้ผมก็ไม่ได้คิดราคาไว้นะ แต่ว่าน่าจะมีสองใบเทาบวกบวก บวก ผมเลยจึงทำมาใช้เอง ก่อนอื่นผมจะพามาส่องบอร์ดที่ผมจะใช้นะ ตัว บี เอ็ม เอส ตัวนี้จะเป็นหก MOSFET นะครับ ตัวนี้จะเป็น MOSFET ที่มีแปดขา แต่ที่จริงมันมีสาม มันจะรวมขากัน จะเห็นได้ว่ามีสองตัว ที่จริงบอร์ด original ตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียว คือตัวตรงนี้ แล้วก็ไดโอด ก็มีแค่สองตัว ผมเพิ่มมาหนึ่ง แล้วก็เพิ่มตัว MOSFET มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่ออะไร เพื่อบอร์ดตัวนี้และแบตลูกนี้ผมจะทำออกมาให้รองรับกับแท่นชาร์จ fast charge รุ่น Supreme ของ OSUKA ที่มีความแรงในการชาร์จถึง สี่ แอมป์ และ ช่องเดิมๆจะใส่ไม่ได้นะครับ แต่ผมตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว มีร่องเดียวกับแบต Supreme OSUKA เลย เดี๋ยวลองเอากล่องเปล่าเสียบดูนะครับ แท่นชาร์จ สี่ แอมป์ OSUKA โอเค เสียบลงได้ตามนี้นะครับ แล้วผมจะไม่ตัดแต่งตัวแท่นชาร์จ OSUKA นะครับ ความจริงเอาตัวนี้ออกก็ได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ผมกลัวเสียบผิด เพราะผมมีตัว fast charge ตัวใหม่ OSUKA อีกตัวหนึ่งครับ หน้าตามันเหมือนกันเนาะ มันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง เพื่อป้องกันผมผิดพลาด ผมก็เลยไม่ดัดแปลงตัวชาร์จตัวนี้นะครับ ก็เป็นเดิมๆ เรามาทำแบตเตอรี่ที่ผมจะใช้เองจะดีกว่าครับผม ไปประกอบแบตกันครับ เริ่มจากการติด แอล อี ดี เช็คระดับแบตเตอรี่ก่อน ตามนี้ครับแล้วก็เก็บบอร์ดไว้เนาะมาเริ่ม spot แบตเตอรี่ ถ้าอยากลองทำทำตามผมเลย แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ใช้บริการผมครับ จะขอบคุณมากครับผม <laughs> ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ spot วนๆไปนะครับ ก็จะ fast ให้คลิปเป็นไวขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเค spot ก็ประมาณนี้นะ เอา บี เอ็ม เอส หรือบอร์ดตัวนี้นะครับ วางเลย ดูขั้วด้วยนะ บวก โอเค ถูกต้องครับ เดี๋ยวผิดตั้งแต่แรกก็งานเข้า มาครับก็มาบัดกรีอย่างว่องไว บัดกรีไวๆเลยนะครับ แล้วรอยบัดกรีก็ประมาณนี้ เช็คระดับแบตนะครับเต็ม เพราะว่าแบตตัวนี้ผม balance มาแล้วเรียบร้อย ก่อนที่จะมาประกอบนะครับ ช่วงนี้มันบางๆหน่อยผมขอเบิ้ลนิกเกิลให้มันเป็นสองชั้นนะครับ เพื่อทนรับกระแสได้ดีขึ้นนะครับ เห็นแบตลูกนี้แค่ ห้า ซี ก็จริงแต่ว่าอัน สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ห้า ซี สิบเอ็ด แอมป์เอา สิบเอ็ด คูณ ห้า มันก็จ่ายโหลดได้เกิน ยี่สิบห้า แล้วเพราะฉะนั้นเบิ้ลอีกชั้นเพื่อความชัวร์จ่ายกระแสได้ดีขึ้นครับผม เรียบร้อยเบิ้ลสองชั้นทุกอย่างนะครับ โอเคที่เหลือก็ลงกล่องครับ ปิดด้านข้างก่อน ก็เสร็จด้วยความว่องไวนะครับ มั้ง <laughs> ก็ตามนี้นะ จุดประสงค์หลักของคลิปนี้คือทำเพื่อใส่กับพัดลมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่พัดลมดูนะ เช็คแบตตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เปิดได้ เปิดไฟได้นะครับ แรงมาก สะใจสะใจ อีกจุดประสงค์หนึ่งคือใช้กระแท่นชาร์จสุพิมพ์ได้นะครับ ก็ชาร์จได้ตามนี้นะ อ้าว เต็มเลย เพราะแบตเต็มอยู่แล้ว มาดูน้ำหนักกันหน่อย ก็ไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ อยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบแปดกรัม ส่วนคลิปหน้าก็จะมาลองเปิดพัดลมตัวนี้กันครับว่าแบตตัวเนี้ยเปิดพัดลม OSUKA ตัวใหม่แรงสุดจะได้กี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งพัดลมตัวใหม่เนี่ยมันแรงกว่าตัวเก่าด้วยนะ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย